ดราม่าสไปร์ SPD ร้องเพลงเพี้ยนแฟนคลับวอนเห็นแก่ความตั้งใจ เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยค่ะสำหรับ สไปร์ SPD ซึ่งมีผู้ติดตามในช่องกว่า สิบ ล้านคนค่ะ แถมช่อง YouTube นี้นะคะก็ยังคว้ารางวัลครีเอเตอร์ยอดนิยมอันดับที่ หนึ่ง แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ YouTube Thailand มาครองอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนจริงๆ ก่อนที่ สไปร์นะคะจะจัดงานแฟนมิทติ้ง SPD เปิดตัวแฟน สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเปิดโอกาสให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมที่ลานอัฒจันทร์สยามสแควร์เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยบรรยากาศภายในงานนะคะก็เป็นไปอย่างราบรื่นและทางหนุ่มสไปร์เนี่ยก็ได้จัดคอนเสิร์ตเล็กๆ แน่นอนว่าหลังจากที่จัดคอนเสิร์ตนะคะโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์คลิปที่หนุ่มสไปร์นะคะขึ้นไปโชว์การร้องเพลงบนเวที ซึ่งหนุ่มสไปร์ก็ได้มีการร้องเพลงหลายเพลงนะคะ ทั้งทรงอย่างแบดคิดแต่ไม่ถึงฝนตกไหมและขั้นกู ซึ่งการร้องเพลงนี้ก็เป็นสิ่งที่หนุ่มสไปร์เนี่ยไม่เคยทำมาก่อน ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาแซวเสียงร้องของหนุ่มสไปร์จนกลายเป็นไวรัลหลายคลิป และแห่แซวว่าทั้งร้องเพี้ยนทั้งนำคีย์หรือถึงขั้นแซวว่าให้คุณกระต่ายเนี่ยได้พักบ้างนะคะ ส่วนในมุมมองของทางแฟนคลับของสไปร์นะคะ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเช่นกัน โดยระบุมีทั้งรู้สึกถึงความพยายามและความตั้งใจที่อยากให้แฟนคลับได้ดูจริงๆ เพราะอาจจะไม่ได้ร้องแย่นะ แต่เสียงมันสั่นๆ อาจจะเพราะว่าเขินคน หรือเอาคะแนนความตั้งใจ สิบ สิบ ไปเลย รวมถึงมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าที่สไปร์ร้องเพลงเพี้ยนเพื่อ entertain ให้กับเหล่าแฟนคลับนั่นเอง
แอบไปกดไลค์ใน story เธอจะดูดี luxury girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะโดนใจเธอได้ไหมออกคนนี้ตรงท้ายก็ว่าคนไหน จะสู้เธอ ก็คนนี้จะจองไว้ ไม่อยากให้ใครมาพบเจอ เอ้ารวบรวบไอ้ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักคงต้องปล่อยเธอมันหนุ่ม bad boy bad boy ยัง sad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปเธอไอ้หนุ่ม good boy บังเอิญที่ไม่บังเอิญก็ขอให้มีแค่คำว่าลา ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน ก็เพราะเด็กคนนั้นก็มากลายเป็นเธอน้องคนหนึ่งที่ฉันไม่เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉัน